สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AppliCAD Channel ในรายการ Innovative Talk เจาะลึกนวัตกรรมเสริมกำลังธุรกิจไทย ดิฉันเปรียวอัครมณีจินดารัตนวรกุล รับหน้าที่พิธีกรค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้นะคะ ณ เวลานี้เลยต้องบอกเลยว่า Cobot นะคะ ได้รับความนิยมและถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายเลยค่ะ หลากหลายอุตสาหกรรมนะคะ ได้นำ Cobot มาใช้ประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะคะ จนบางครั้งเนี่ยเราคาดไม่ถึงเลยแหละค่ะ ซึ่งจริงๆนะคะต้องบอกว่า Cobot นะคะมีมานานกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ แต่เพราะปัจจุบันนี้นะคะ Cobot มีราคาที่ถูกลงนะคะ ต้นทุนไม่สูงเหมือนแต่ก่อนค่ะ ผู้ประกอบการนะคะสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะจึงทำให้กระแสของ Cobot นะคะมาแรงมากๆในยุคนี้ค่ะ ดังนั้นแน่นอนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะในหัวข้อ เทรนด์ เอ ไอ และ Robotic ผู้ช่วยยุคใหม่ที่ไม่รู้จักเหนื่อย และตอนนี้นะคะเบลก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ขอต้อนรับค่ะ คุณประกิต เหล่าบุญเจริญนะคะ Director of Business Growth บริษัท AppliCAD จำกัดมหาชนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
และคุณปฏิพัฒน์กล่ำประชาค่ะ Deputy Director เอ็ม ไอ บริษัท AppliCAD จำกัดมหาชน ขอต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทั้งสองท่านนะคะต้องบอกว่ากลับมาเจอกันอีกครั้ง
ครับ ครับ
ค่ะ สอง อี พี ติดเลยนะคะ วันนี้แน่นอนว่าเนื้อหาของเราเข้มข้นไม่แพ้ อี พี ที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าต้องบอกว่า
ครับ
<laughs> วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกับสองท่านอีกครั้งนะคะ แน่นอนว่าพี่ต้นค่ะ ก็เป็นผู้ที่คร่ำหวอดนะคะ แล้วก็คลุกคลีอยู่กับแน่นอนว่า Cobot ด้วยเมื่อครั้งที่ก่อนเป็น ทรี ดี Printer ครั้งนี้มา Cobot เลย
อืม
เรียกว่าคลุกคลีกันมายาวนานค่ะ ส่วนทางพี่ประกิตนะคะ ก็จะอยู่ในแวดวงนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เสาะแสวงหาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ที่จะมาเป็นเทรนด์ในอนาคตนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกับเจ้า Cobot กันให้มากขึ้นเลยดีกว่าผ่านพี่ทั้งสองท่านนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า Cobot ค่ะ มันคืออะไรแล้วมันต่างยังไงกับ robot บ้างคะ
จริงๆ cobot เนี่ยก็เป็น robot ชนิดหนึ่งนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันมีคำว่า
ค่ะ
cobot
อือหือ
มี co co เข้ามาแทน ro ก็คือ
ค่ะ
co เนี่ยมันมาจาก collaborative
อือหือ
collaborative ก็แปลว่าการร่วมมือการทำงานร่วมกันอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
robot ตัวนี้เราเรียกว่า cobot เพราะว่าเราจริงๆเนี่ยจริงๆไม่ใช่เราสิจริงๆก็คือคนที่ออกแบบมา
ค่ะ
cobot เนี่ยเขาต้องการให้
อือหือ
robot เนี่ยมันสามารถทำงานกับผู้คนได้
ค่ะ
เราก็เลยเรียกเป็น robot ชนิดหนึ่งว่าเป็น cobot
อือหือ
ครับ
ค่ะ
ครับ
Cobot มันมีข้อดียังไงบ้างคะ ทำไมเราถึงต้องใช้เป็น Cobot อะคะ
ครับก็อ่ะผมนะ ก็คือ เอาอย่างนี้ฮะ robot ตะกี้เราพูดถึง robot robot นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
first generation แล้วกันนะครับก็เป็นแขนกลอุตสาหกรรมนะครับ
อือฮึ ค่ะ
จะใช้งานเขาเนี่ยก็ต้องจำกัดพื้นที่เขาเพราะเขาอันตรายเขาไม่มีความรู้สึกเขาไม่รู้ว่าใครอยู่รอบตัวเขาเขาไม่สนใจอะไรฮะเขาจะทำตามโปรแกรมอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราต้องจำกัดพื้นที่เขาในการทำงานนะครับไม่ให้เขามาเพ่นพ่านอยู่ข้างนอก
ค่ะ
นะครับซึ่งเวลาเราจำกัดนะฮะเหมือนกับอะไรฮะเวลาเราเราเอาคนไปทำงานอยู่ในพื้นที่จำกัดเนี่ยเขาก็มีความสามารถอย่างหนึ่ง
อือฮึ
เทียบกับถ้าเกิดว่าเราเอาคนคนนั้นเนี่ยนะครับออกมาอยู่ข้างนอก
ค่ะ
เอามาทำงานเนี่ยนะครับก็สามารถทำงานได้เยอะแยะหลากหลายทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อีก
ค่ะ
นะครับตัว cobot ก็เหมือนกัน cobot มันก็คือ robot เนี่ยนะครับที่อย่างที่ชื่อที่บอกนะ collaborative
ครับ
คือตัวมันเองเนี่ยเป็นเครื่องจักรที่สามารถที่จะมาทำงานร่วมกับมนุษย์ได้
ค่ะ
นะครับอย่างอย่างเรียกว่าไม่ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความปลอดภัย
อือฮึ
นะครับนะนั่นคือนั่นคือคีย์หลักของของตัว cobot
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเสริมนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
ครับครับ
จริงๆเอ่อจริงๆก่อนพูดคุยเมื่อกี้ก็คุยกันอยู่ว่าจริงๆว่า robot เนี่ยมันต้องมีรั้วป้องกัน
อือฮึ ค่ะ
จะเห็นว่าถ้าภาษาอังกฤษก็จะเรียกมีต้องมี fence ต้องมีนู่นมีนี่จริงๆเหมือนเมื่อกี้พี่พิกิตก็พูดอยู่เนาะว่าเหมือนกรงอ่ะมันอยู่ในกรงก็คือ
อืม ค่ะ
robot เนี่ยมันอันตรายเวลามันเคลื่อนที่มันทำงานได้เร็วมากแล้วก็เหมือนกับที่เราว่าผู้คนที่ไม่มีความรู้สึกว่าเหมือนทำงานเหมือน
อืม ค่ะ
robot เลย
อืม
ก็คือสักแต่ทำงานไม่สนใจคนรอบข้าง
ค่ะ อือฮึ
นะครับ robot เนี่ยพอมันมันบุคลิกมันเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยต้องป้องกันมัน
อือฮึ
แต่เป็น cobot ปุ๊บเราไม่ต้องป้องกันมันแล้วเพราะเขาเริ่มที่จะมีความอ่อนโยน
ค่ะ อืม
นะครับเวลามันเคลื่อนที่ไปชนอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันสามารถหยุด
ค่ะ
ได้ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแล้วก็ไม่ได้ไปชนด้วยความรุนแรงแล้วก็ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันว่าฉันจะไปทางนั้นอย่างเดียวเพราะเขามีเรามีใส่เซ็นเซอร์อะไรเข้าไปข้างในมันทำให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยต้องหยุดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปชนคนนั้นไปชนคนนี้นะครับแล้วก็พอมันถูกออกแบบมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถทำงานร่วมกับคนได้นะครับเช่นถ้ามีรายการผลิตสักรายหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
การจะ implement ให้มี robot ไปทำงาน
อือฮึ
เราอาจจะต้องบอกว่าเอ้ยตรงนั้นต้องเป็น automation ไปเลย
ค่ะ
line automation เลยทุกอย่างอัตโนมัติหมดเลย
คนคนห้ามเข้า
มี คนห้ามเข้าใ
คนห้ามเข้า
อืม
ช่คนคนจะเข้าได้ตอนไป
คนห้ามเข้า
service ตอนไปซ่อมตอนไปทำอะไรซึ่งต้องหยุดลายการผลิตนั้นนะครับแต่พอเป็น
ค่ะ
cobot เราสามารถเอา cobot ใส่บนรถเข็น
อืม
เข็นเข้าไปที่ท้ายลายการผลิต
ค่ะ อือฮึ
อ่ะเราโปรแกรมมันให้มันช่วยหยิบของลงกล่องมันก็จะหยิบของลงกล่องให้หรือมันจะยกกล่องไปจัดลงในพาเลทเราโปรแกรมมันได้
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็จัดไปคนทำงานแถวๆนั้นก็ทำไปโดยที่ไม่ต้องมีรั้วไม่ต้องมีอะไรมาป้องกันมันอันนี้คือคือจุดต่างระหว่าง
ค่ะ
cobot และ robot ที่เห็นอย่างชัดเจน
อืม
บางทีฟังดูมันเหมือนกับนิดเดียวนะ
ค่ะ
หาต่างกันนิดเดียวแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ อยากจะให้ไปดูนะฮะในอินเทอร์เน็ตลองไป search ดูก็ได้ robot ปีนึงเนี่ยฆ่าคนหลายคน
อืม
ที่ผ่านมานะครับเนื่องด้วยแม้แต่บางทีอย่าง
ค่ะ
service ที่คุณต้นว่าปิดไลน์แล้ว
ค่ะ
แต่ปิดไม่สนิทฮะ
อืม
คนหลงเข้าไปครับแล้ว robot มันมีบางตัวที่มัน active อยู่
ค่ะ
ก็ไปฟาดโดนเงี้ย
อืม
ก็ถึงตายเพราะว่า robot พวกนี้ต้องไอ้เครื่องจักรพวกนี้ต้องบอกไว้ก่อนมันมีกำลังมาก
ค่ะ
ยกยกคนได้ทีหลายๆคนเลย
อืม
ในสวนสนุกยังมีเลยฮะเอาเอา
ค่ะ
robot เนี่ยนะฮะเอาคนมานั่งที่ปลาย robot แล้วก็เอามาเหวี่ยงเหมือนเป็นเขาเรียกว่า
เครื่องเล่นนะเนาะ
เอ่อเครื่องเล่นอย่างหนึ่งในสวนสนุกอ่ะ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะ เอ่ออันตรายพอสมควร
อืม
นะครับ
ดังนั้นก็เรียกได้ว่า Cobot นี่คือสามารถทำงานร่วมกันกับมนุษย์ได้อย่าง
แต่ cobot สามารถทำได้เพราะว่า
ง่ายดายปลอดภัย
ครับ ครับเราเราใส่ประสาทสัมผัสให้เขา
ค่ะ
ให้เขารู้ว่าโอเคคือคนคุณอย่าไปยุ่งกับเขานะ
อือฮึ อืม อย่างที่บอกไปว่า Cobot นะคะถูกได้นำมาใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมมากเลยในตอนนี้
ครับ
อยากทราบนิดนึงว่า Cobot เนี่ยทำอะไรได้บ้างคะ
จริงๆ cobot ตัวเดียวเนี่ยมันเหมือนแขนมันเหมือนมือของเรา
ค่ะ
เราจะไปหยิบไปจับอะไรแต่ว่า cobot อย่างอย่างที่เห็น background อยู่ข้างหลังเนี่ยที่เป็น cobot เนี่ยจะเห็นว่ามือมันกุดเนาะมันไม่มีมือนะครับจริงๆเนี่ยมันต้องไปประกอบกับเรียกเราเรียกว่า
ค่ะ
end of arm tool
ค่ะ
end of arm tool ก็คือปลายแขนหุ่นยนต์เนี่ยเราจะให้มันเป็นอะไร
อืม
เราจะให้มันเป็นจุ๊บดูดกระจก
ค่ะ
จุ๊บดูดชิ้นงาน
อืม
จะให้เป็นมือจับหรือเราเรียกเราเรียกภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
gripper นะครับไปจับนู่นจับนี่หรือเราจะให้มันเป็น ถือไขควงอยู่
ค่ะ
ถือค้อน ทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยคือมันมันแทบจะทำได้หลายได้ทุกๆอย่างเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลายๆวงการอุตสาหกรรมด้วยวันก่อนผมยังเห็นเขาไปลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยนะ
ค่ะ
ไปลวกก๋วยเตี๋ยว ที่งานศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ที่ผ่านมานะครับก็
อา
ไปลวกก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรอะเย็นตาโฟ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเอออะไรประมาณนี้มันมันทำได้หลาย
อือฮึ
หลายหลากมากครับผม
อืม ก็เรียกได้ว่าคือไม่จำกัดเลยทีเดียว
อืม
ก็ต้องต้องบอกก่อนคือ เราเองอ่ะที่จะเป็นคนใช้งานคือเราต้องต้องต้องใส่บางอย่างเข้าไปเพิ่มเติมนะตัว cobot เองเขาเป็นเครื่องจักรจริงๆเขาก็เป็นเครื่องจักรประเภทหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดเราใส่ความรู้อย่างลวกก๋วยเตี๋ยวหรือชงกาแฟใส่อุปกรณ์เครื่องมือให้เขานะครับ
ค่ะ
เขาก็ถึงจะทำงานอย่างที่เราต้องการได้
อือฮึ
นะทุกวันนี้จริงๆลวกก๋วยเตี๋ยว ชงกาแฟเป็นตากล้องนะอย่าว่าผมนะมีตากล้องด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
<laughs>
<laughs> เอาจริงๆจริง
หมายถึงเปลี่ยนมุมกล้อง
ค่ะ
อ่าเหมือน
ในงานศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็มี
อ่า
ค่ะ
อ่า
นะฮะเขาเอาเอาเอาตัว
อืม
robot เนี่ยติดกล้องแล้วก็ถ่ายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับกลุ่ม วี อาร์ เอ็กซ์ อาร์ ครับผม
ค่ะ
อ่า
อย่างนี้เป็นต้นก็ก็สามารถทำได้เพราะจริงๆก็
อือฮึ
อันนี้ขึ้นอยู่กับไอเดียของคนที่นำไปประยุกต์ใช้เลย
ค่ะ อือฮึ
คือคือในมุมนี้เราอาจจะมองเห็นว่าเป็น entertain เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของ food tech เอ่ยเป็นเรื่องอะไรเอ่ยแ
อือฮึ
ครับ
ต่จริงๆในมุมอุตสาหกรรมเนี่ยในโรงงานเนี่ยเขาใช้กันเยอะมากแล้ว
ค่ะ
เขาใช้กันเยอะมากแล้วในที่นี้คือ การอัปเกรดคนในโรงงานเนี่ยที่ที่เราเราเราจ้างเข้ามาเนี่ยเราให้เขาไปทำงานที่มันยากๆนะครับที่มันมีคุณค่ามากขึ้น
ค่ะ อือฮึ
ส่วนงานที่มันน่าเบื่อ
ค่ะ
จำเจ
ซ้ ซ้ำ
ซ้ำๆอันตรายอะไรเงี้ยเราก็ให้
ค่ะ
cobot ทำ
ค่ะ
ร้อนเอ่ยชื้นเอ่ยเอ่อ น่าเบื่อเอ่ย
อือฮึ
นะครับก็ให้ cobot เป็นคนทำนะครับ
ค่ะ
cobot ก็ช่วยทำงานพวกนี้ให้เราอย่างที่ผมบอกทำได้หลายอย่างมากประกอบงานก็ได้ตรวจสอบงานก็ได้
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เรียงงานก็ได้
ค่ะ
packing งานก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับไปอยู่ในห้องเย็นอย่างเงี้ยต้องมานั่งใส่ชุดกันหนาวทนหนาวเพื่อแพ็คนู่นแพ็คนี่
อา อืม ค่ะ อือฮึ
เอา cobot ไปทำได้เลย
อืม
ครับ
ค่ะ ดีกว่าเนาะ
ใช่
อันนี้คือเราเห็นแบบประโยชน์นี่คือมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่ทำไมคะ
ครับ
ทำไมถึงในเมื่อ Cobot มีมานานเป็น สิบ ปีแล้ว แต่ทำไมมันถึงเพิ่งได้รับความนิยมณตอนนี้อะคะ
คือตอนนี้เราเรียกว่าเป็นจุดตัดนะใช่ไหมครับพี่ประกิต
ครับครับครับ
จุดตัดระหว่าง ค่าแรง
ค่ะ
กับจุดตัดระหว่าง ตัว cobot เอง
เรียกมูล
ค่ะ
ที่
มูลค่าของเทคโนโลยีแหละ
มันลดลง
ที่มันลดลง
อืม
ใช่
คือว่าง่ายราคา cobot มันลดลดลงนะ
ค่ะ
เออเอาง่ายๆเลยนะครับ
อืม
ในแต่ละปีราคามันคือคือถ้าเทียบถ้าเอางี้ cobot เนี่ยถ้าไปซื้อเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยราคาอาจจะต้องมีสามสี่เท่า
ค่ะ
นะครับซึ่งพอมันเป็นปัจจุบันเนี่ยราคามันถูกลงเทียบกับการที่สมมุติว่าเราจะเพิ่มรายการผลิตแล้วเราจะต้องหา พนักงานมาเสริมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราเอา cobot มาเสริมกับพนักงานเก่าที่เรามีเพราะเขาทำงานร่วมกันได้นี่
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันอาจจะเป็น way ที่ที่ดูแล้วน่าจะคุ้มทุนและง่ายกว่าตัดสินใจง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นคนก็เริ่มที่จะมาสนใจแล้วก็จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของของการลงทุนในแนวแนวนี้มากขึ้น
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ครับ
ก็ผมผมอาจจะตอบเป็นเป็นไอเดียให้ผู้ประกอบการเผื่อผู้ประกอบการคนไหนนั่งฟังอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คือ สมัยก่อนเนี่ยราคามันจะแพงทำให้ผู้ประกอบการไม่อยากจะตัดสินใจลงทุนในตัว
อืม
cobot แต่ว่าณวันนี้เนี่ยพอราคามันมาถึงจุดตัดกันแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ตัวจุดตัดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ประมาณที่ว่าถ้าเราต้องจ่าย เงินเดือนพนักงานสักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
มาเป็นพนักงาน packing อย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เราต้องทำสักสองกะ
ค่ะ
สองกะต้องมีสองคนเนาะ สามหมื่น บาทเข้าไปแล้ว
อือฮึ
แถมยังต้องมีค่าจิปาถะค่าสวัสดิการอะไรต่างๆนะครับมีรถรับส่งพนักงานมีนู่นมีนี่นั่น
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเราขยายการผลิต เราต้องรับคนเพิ่มแน่นอน
ค่ะ
แต่ถ้าเราเอา cobot เข้าไปทำแทน run สองกะเลยหรือจะ
อืม
run สามกะเขาก็ไม่ว่านะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ต้องไปเข้าน้ำไม่ต้องไปฉี่เขาไม่ต้องไปกินข้าวอะไรเขาไม่เหนื่อยไม่ต้องมีสวัสดิการสังคมให้เขา
อาเขาไม่เหนื่อย ค่ะ อือฮึ
ก็สองกะเนี่ย ถ้าค่าแรงที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ ปีครึ่งก็คืนทุนละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่มันมันอาจจะโอ้สามปีสี่ปีคืนทุนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้รับการนิยมมาก
ค่ะ
แต่ตอนนี้การนิยม
ไม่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 รวมถึงอะไรรู้ไหมฮะ
อ่า
ถ้าถ้าคุณลองไปดูไลฟ์สไตล์ของ ของพนักงานที่ทำงานร่วมร่วมกับ cobot นะ
อือฮึ
กับกับพนักงานที่ทำงานร่วมกับคือเพื่อนร่วมงานเป็นคนทั้งหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
ต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม
นะพนักงานที่ทำงานร่วมกับ cobot เนี่ย จะมีความรู้สึกผมว่าเขาก็มีความสุขมากกว่านะ
เหมือนเหมือนเหมือนเขาเป็นนายนะเขาว่ามันยังไงก็ได้ใช่ไหมพี่
คือ ก็ก็โอเคอ่ะคือ
มันมันไม่มันไม่สวนกลับ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือหมายถึงว่าด้วย
<laughs>
ด้วยประสิทธิภาพที่ที่เท่าเดิมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คนไปทำงานที่มันมี value มากกว่าไปดู
ครับ
อือหือ
งานไปเช็คงานที่มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ มีมีความ sensitive ในในแง่ของการใช้ประสาทสัมผัสของคนที่ลึกซึ้งกว่า
ค่ะ
นะส่วนงานจำใจจำเจซ้ำซากที่เราบางทีเราก็เบื่อ
อือหือ
บอทพี่ช่วยทำเถอะครับ
ค่ะ
นะ ตรงนั้นมากกว่า
อืม
ครับแล้วไม่ดื้อไม่เถียงด้วย
ไม่ดื้อ
ทำไปเรื่อยๆทำใช่
เราสั่งยังไงทำแบบนั้น
ครับ
ค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าพี่ๆทั้งสองท่านคือเป็นระดับผู้บริหารทั้งคู่เลยดังนั้นมาพูดถึงเรื่องธุรกิจกันบ้างดีกว่าในมุมของ
ครับ
Cobot เนี่ยค่ะมันจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจไปได้ยังไงบ้างคะ
อ่า พี่พี่ก่อนไหมครับ
อ่าโอเคอ่าผมผมเลยก็ได้เอาจริงๆก็อย่างที่บอกนะฮะในแง่ของของ
ครับ
ทุกวันนี้ก็คือการลงทุนมันก็เรียกว่า explore ไปเยอะ
ค่ะ
นะครับนั้นจริงๆอะไรก็แล้วแต่ที่ ที่นำมา เป็น tool ที่ใช้แล้วก็คุ้มทุนนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ขยายได้มันก็แค่นี้ก็เยอะแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับสังเกตดูนะฮะก็ บริษัทหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทข้ามชาติ
ค่ะ
เขาจะ dynamic มาก นะครับมา invest invest เสร็จปีสองปีพับ move move ไปอีกประเทศหนึ่ง นะซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยด้วยเทคโนโลยีของพวก cobot มัน flexible
อือฮึ
นะครับเขาสามารถที่จะ shut down plant นี้ไปเปิด plant นู้นโดย move อันนี้ง่ายมาก
ค่ะ
ไม่นับรวมกับ มันจะมีความสามารถอื่นอีกหลายอย่างที่ จริงๆเราใช้คนทำก็ได้แหละ
ค่ะ
แต่ก็ อาจจะ เรียกว่าอะไรฮะทำงานได้ไม่นานต่อเนื่อง นั่นก็คือข้อหนึ่ง
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งบางงานที่คนเองก็ไม่สามารถที่จะทำได้เลย
อืม
นะครับแล้วก็จะใช้ robot ก็ไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
robot เนี่ยนะฮะ ต้องอยู่ในพื้นที่ปิดของเขา
อือฮึ
นะครับไปงานข้างนอกอันตรายต่างๆนะครับไป ลงไปสำรวจท่ออย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยคือต้อง cobot นะ
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือเรื่องพวกนี้ก็จากเดิมที่ทำไม่ได้ก็เป็นทำได้จากเดิมที่ทำได้ในราคาที่แพง ก็ก็อาจจะมีต้นทุนที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะหรือจากเดิมที่ทำได้ในในการ manage ที่ค่อนข้างจะยาก
อือฮึ
ก็จะ manage ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนี้คือคือเป็นภาพกว้างๆแล้วที่สะท้อนไปไปที่ธุรกิจเนาะ
อืม
คืออีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการขยายธุรกิจ
ค่ะ
การขยายธุรกิจเนี่ยเวลาเรามีเราใช้เราใช้ cobot หรือจะเป็น robot ก็ตามแต่เนี่ย
ครับ
การที่เราจะขยายธุรกิจอ่ะมันง่ายมากมันคือการ copy and paste
ค่ะ
แต่การที่เราจะรับคนเข้ามาแล้วก็ฝึกคนให้มันเหมือนนาย A แล้วเป็นนาย A ตัว copy แล้วเป็นนาย A ตัว copy ไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ง่ายอย่างนั้น
อือฮึ
มันจะเป็นนาย B นาย C แล้วก็บางที พอเรามีหุ่นยนต์ปุ๊บเนี่ยเรามี cobot ปุ๊บเนี่ย เรา copy โปรแกรมเราก็วางโปรแกรม เราก็จะขยายการผลิตจากหนึ่งลายไปเป็นสองลายไปเป็นสามลายเนี่ยมันก็แค่ปลายนิ้วเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็จะช่วยล่นล่นระยะเวลากับผู้ประกอบการที่ต้องการ ขยายกำลังการผลิตนะครับแต่อย่างที่บอกผมกับคุณกิตเองเนี่ยไม่ได้สนับสนุนให้เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอันนี้จะมาแทนแรงงาน
ค่ะ
แล้วเราให้แรงงานออกออกจากบริษัทแต่เราต้องการให้แรงงานเนี่ยเข้าไปทำงานอย่างอื่นที่มีคุณค่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นอาจจะฝากถึงน้องๆของผู้ประกอบการทั้งหลายว่า
ค่ะ อือฮึ
เราต้องพัฒนา
ค่ะ
skill ของเราเราต้อง up skill เราขึ้นไปให้ไปทำอย่างอื่นที่ไอ้
อือฮึ
cobot พวกนี้มันทำไม่ได้
อืม
นะครับหรือต้องใช้คิดวิเคราะห์อะไรต่างๆนะครับเพื่อจะให้เราเนี่ยมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นแล้วเราก็สามารถจะ
ค่ะ
up skill ของเรา up รายได้ของเราข้นไปอีกนะครับส่วนส่วนในงานระดับทั่วไปที่มันไม่ต้องใช้ไอเดียคิดอะไรพวกนี้
ค่ะ อือึฮึ อืม ค่ะ
cobot เนี่ยแหละจะ
อืม
ครับ
มาแทนที่
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเห็นด้วยครับ
สุดท้ายนี้ค่ะ ในฐานะที่พี่ๆทั้งสองท่านนะคะคร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้ พี่ๆมองว่า Cobot ค่ะหรือ เอ ไอ เนี่ยค่ะจะมาเปลี่ยนโลกไหมคะ แล้วมันจะส่งผลยังไงต่อมนุษย์เราในการใช้ชีวิตของคนรวมถึงในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจบ้านเราด้วยค่ะ
เอ่อผมผมอันนี้ก่อนก็คือต้องบอกก่อนนะฮะ cobot ก็ cobot
อือฮึ
เอ ไอ ก็ เอ ไอ
ค่ะ
นะฮะ เอ ไอ มันเป็นปัญญาประดิษฐ์เนาะแต่สองสองสิ่งเนี่ยมันทำงานร่วมกันได้
อือฮึ ค่ะ
นะครับจริงๆ cobot เองก็ก็คือ robot ที่เราใส่เขาเรียกว่าอะไรฮะประสาทสัมผัสเขาเข้าไป ให้เขามีความรู้สึกมากขึ้น
ค่ะ
นะครับโปรแกรมเขาได้ว่า ช่วยทำงานให้ปลอดภัยหน่อยกับคนรอบข้างทำงานร่วมกับคนให้ดีนะ
อืม ค่ะ
นะพอใส่ เอ ไอ เข้าไปครับเนี่ย เอ ไอ เนี่ยจริงๆก็คือปัญญาประดิษฐ์ก็หมายถึงเราใส่ใจให้เขาเข้าไป
ค่ะ
ให้เขามีความสามารถในการตัดสินใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นสองอย่างเนี่ยพอถ้ารวมกันครับเนี่ยมันก็จะ enhance เรียกว่าอัพความสามารถของอุปกรณ์ให้มันทำงานได้ลึกซึ้งมากขึ้น นะครับบางอย่างที่เราเคยโปรแกรมต้องมานั่งเขียนโปรแกรมเป็นบรรทัดปึ๊บเราอาจจะบอกเขาด้วย command ง่ายๆหรือคำสั่งง่ายๆ ด้วยปากเลยยังได้เลย
ค่ะ
นะครับนะตัวอย่างเช่นอะไรคุณต้น
ก็จริงๆก็อยากให้นึกถึงตอนนี้ไม่คงไม่ไม่พ้น ChatGPT เนาะ
ครับ
เราอยากทำอะไรตอนนี้เด็กทำการบ้านจะทำวิทยานิพนธ์ก็
อือฮึ
ใส่คำถามเข้าไปใน ChatGPT แล้วช่วยตอบมา
ค่ะ อือฮึ
เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดเราสามารถเอา เอ ไอ มาพัฒนาพวกนี้ได้เนี่ย ทุกวันนี้จะเป็น cobot หรือเป็น robot เนี่ยการที่เขาจะจะย่ามกลายไปจะขยับเขยื้อนอะไรพวกนี้ครับเขาต้องใช้โปรแกรม
ค่ะ
เราต้องเป็นคนโปรแกรมบอก positioning นู่นนี่นั่นเขาเป็นคนทำนะครับหรือถ้าเป็น cobot ง่ายหน่อยเราแค่จับมือเอามือจูงนู่นนี่นั่นเราจับได้เลยนะครับไม่ต้องไปโปรแกรมด้วย
ค่ะ อือฮึ
นะครับแต่พอเป็น เอ ไอ ล่ะทีนี้เอ
อืม
ไอ อาจจะฉลาดแล้ว connect กับตัว
ค่ะ
cobot ที่สามารถจะ อ้าวไปหยิบงานตรงนั้นไปหยิบงานตรงนี้นะครับไปทำงานตรงนั้นงานตรงนี้เสร็จแล้วไม่ไปแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
เอ ไอ ก็จะมีความฉลาดมากขึ้นนะพอมัน integrate กับ cobot นะผมนึกไม่ออกเลยอ่ะคงไม่เหมือน iRobot หนังตอนนั้นเนาะ
มันก็จะเป็นเหมือนคนมากขึ้นไงฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เหมือนมีมีก๋วยเตี๋ยววางอยู่สองชามบอกได้เลยชามไหนเสียอ่าอ่าโยนไปทิ้ง
ใช่
อืม
เลยอะไรประมาณนั้น
หยิบหยิบเส้นมามาลวกเนี่ยรู้เลยอันนี้เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่
ค่ะ อะฮะ
ใช่ไหมครับจะลวกด้วยวิธีไหน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ประมาณนั้นประมาณ
ครับ
อืม ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ เรียกว่าเราเจอกันแบบสองวิกติดวันนี้ก็คือข้อมูลแล้วก็เนื้อหาต่างครบถ้วนแล้วก็แน่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ครับยินดีครับ
ก็ ยังไงนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ พูดถึงนะคะในเรื่องของ cobot นะคะ ต้องบอกเลยว่าด้วยความสามารถของเจ้า cobot ค่ะ เชื่อว่านะคะ cobot ค่ะจะสามารถตอบโจทย์นะคะ แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ได้อย่างแน่นอนค่ะ รวมถึงนะคะนี่จะเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้มีการต่อยอดนะคะ ในเรื่องของธุรกิจของทุกท่านนะคะ ให้เติบโตไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ รายการ Innovative Talk ของเรานะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ยังไงก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆค่ะ จากทาง AppliCAD ของเรานะคะ วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ